อินฟิน อินฟิน The Infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ Infinity Kill
สวัสดีครับ พวกเรา The Infinity นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกินเบอร์เกอร์กันนะครับ จะแบ่งกันเป็นสองทีม ผมอยู่กับพี่เนีย นั่นแหละครับ แล้วก็เราก็จะมาแข่งกันว่าใครจะสามารถกินเบอร์เกอร์ได้หมดไวที่สุด ส่วนสำหรับทีมที่ช้าที่สุดก็จะได้รับบทลงโทษนะครับ จะโดนวิปครีมอัดหน้า แล้วก็ต้องล้างจานที่กองไว้อยู่เป็นร้อยจานครับตรงนั้น ไปดูกันเลย
เฮียพี่อยากกินนิ้วผมดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรอ่ะพี่เลียนิ้วผมทำไม
เฮ้ย
เร็ว
สามสิบปีแล้ว
เคี้ยว
มือคอนะ
อาม
เฮ้ยห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
การ
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือเฮ้ยห้ามใช้มือเนี่ย
โอ้เฮียอะไรเนี่ยพี่บอกพี่ไม่ได้กินข้าวทั้งวันพี่หิวไม่ใช่เหรอการ โอ้ยเฮียเอ้ยแพ้แน่ล่ะ การ พี่กินถึงครึ่งหนึ่งยังไม่พูดให้ผมชื่นใจก่อน การ ไอ้ เฮียอะไรเนี่ยอ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ยเฮียพี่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 กินไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
อาเรียนใช้มือ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ห้ามใช้มือ หนึ่งนาทีครึ่งแล้วหนึ่งนาทีครึ่งแต่ห้ามใช้มือ
เอาไกลก่อนเลยเดี๋ยวอยู่
สองนาทีแล้วสองนาทีแล้ว
แกเร็วๆดิ มึงเข้าใจความรู้สึกกูหรือยัง กูจะตายเมื่อกี้
กินก่อนพี่กินทีหลัง
ไม่พี่กินก่อนผมเคยเลง
สามนาทีแล้วสามนาทีแล้ว
ได้กูกิน
ไม่ห้ามใช้มือเนี่ย
ทีสองทีก็พอแล้วแต่หมายถึงว่ามึงกินไปก่อน
ไม่พี่มานี่
หกหกหกนะหกหกหก
เร็ว
ไอ้เหี้ยสามนาทีครึ่งสามนาทีครึ่ง
ไอ้แก๊สยัดเข้าไปเลยแก๊สข้างหน้าข้างหน้ายัดเข้าไปเลย
เฮ้ยห้ามใช้มือ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโกง
เฮ้ยห้ามใช้มือเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะได้ลงจะห้าม
โอ้ยเนี่ย
ดีแล้วสี่นาทีแล้ว ไอ้เนี้ย
อืมน้ำตาไหลอ่ะ
มึงเข้าใจความรู้สึกกูยังโคตรปวดกราม
นี่เราจะอ้วก
เฮ้ยชิวไปโรงพยาบาลชัวร์ เชื่อกูฝั่งนั้นอะไปโรงพยาบาลชัวร์
ก็ไม่อยู่พูดกันก็เลยเยอะอยู่
เหี้ย
เฮียเก็บบนโต๊ะกินนี่เออก็พี่หิวพี่ไม่กินวะไอ้เหี้ย
เอามาดิ
เนี่ยอีนี้ก็ถอดแมสกับผมแล้วก็กินเลย
ผมไม่ได้เคี้ยวอ่ะเหี้ยเวลาวิ่งอยู่ กลืนกลืนกลืน
ไอ้เอ็ม
ไม่อยากกินได้แม่งยัดเต็มแม่งโคตรปวดอ่ะ บอกเลยเฮียตายเข้าโรงพยาบาลเลยเรียนรถรอเลย ปวดกรามเลย
หมดยังอ้าปาก
อา
โอเค
อันนี้คือผมต้องทำอะไรก่อนวะ
แดกเอามือข้างหลังเลย
กินก่อนเลยเหรอ
เออนี่ไงพี่เทมพร้อมเนี่ยตามมือ พร้อมยัง
อ๋อ
ทำยังไม่พร้อมมาสิเทน
แต่จะตายแล้วอ่ะ
เนี่ยอันนี้คืออาการเวลาพี่ตันจะกินไม่ลงไอแบบนี้แหละตลอดตอนแข่งก็เป็นอย่างเงี้ย
เรื่องโถก็รอเลย
รออะไรอ่ะพี่เตรียมตัวเลย
หนึ่ง
ใครจะอยู่ก็อยู่
สองเริ่ม
อยู่ไหมอยู่
ไม่อยู่แล้ว
เทนจับสองมือเทนจับสองมือโอเค
ถอดเลยวะ
คำแรกก่อนเลยได้ป่ะ
ไปมา
เฮ้ยไม่รอเลยรออะไรอ่ะเฮ้ย
เฮียพี่เย็นเนี่ยนะกินคำใหญ่ หนึ่งในน้ำ ไม่เป็นไร
พอยัง
เดี๋ยวก็เคี้ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็เคี้ยวไม่ได้แล้ว
ให้ผมปะ ถอดดิถอดดิถอดดิเฮ้ย
เฮ้ยต้องถอดก่อนเลย
ไอเดีย
เดี๋ยวไม่ผ่านเดี๋ยว
โอ้โหคำเก่าพี่ตันเคี้ยวไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยกูนึกมันเหลือน้อยสัตว์จับจับมือ
เฮีย
เดียวอยู่เลย
ดีเองโอ้ใช้หมดแล้วเนี่ย ตาสองมือตาสองมือเดี๋ยวโอ้
จะออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าเราแตกว่ะเนี่ย
ผมยังเคี้ยวอยู่
ถึงปากกูเลยพี่อ่ะ
มันแพงกว่าตัวนี้นะ
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
ผมเปิดห้องน้ำรอไว้ดีกว่าผมว่าไปตันพุ่งแน่ มุ่งห้องน้ำแน่แหละ
ใกล้หมดแล้วน้อง เอาเลย โอ้โหเอาวะเหลือเคี้ยวแล้วเหลือเคี้ยวสองนาทีเองทีมนี้
เนี่ย
เหลือเคี้ยวเหลือเคี้ยว
โดนละ
กูจะตาย
ตาไหล เวลาเหลือเฟือพวกมันห้านาทีครึ่ง
แม่เก็บเศษตรงนั้นรอ
นี่เอากำลังกายด้วยดูน้อง
เนี่ยผมรู้แล้วเรา
เดี๋ยวค่อยค่อยกดอยู่ตอนห้านาทีได้ปะค่อยกดอยู่ตอนห้านาทีจะได้สูสีปะ
โอเค
ดูก็ดูดีผมจะได้ไม่ดูแย่
อ่าหมดแล้วหยุด สามนาทีสิบห้า
โอ้
เทสก่อนเทสหมด อะไรอย่างเงี้ย
กินด้วย
เอานะ พร้อมนะ
เชฟว่าไงครับเราจะจัดจานเมนูไหนดีครับวันนี้
เดี๋ยวผมเอาไอ้หัวทอง กดไม่ออกพี่เล็บผมยาวอ่ะ
พี่เทนมาเลยดิ
เฮ้ยต้องเยอะขนาดไหนวะ
เอาหมดขวดอ่ะหมดขวดอ่ะ
หน้าหน้าหน้า
โอ้ย
เด่น
เนี่ย
เลยว่ะ
กินวะกินวะ
เทนเทน
อ้าว
จมูกมันโล่งเลย พอเต็มปากแล้วนะ
จมูกโล่งเหรอ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเคยดูเรื่องวันพีซเปล่ามันเป็นแบบจมูกกลมๆของบาร์กี้อ่ะที่ตรงจมูก
โอ้โห เฮ้ยแล้วพี่แกอะไรมาเฮ้ย
ก็ได้ข่าวอยากย้อมผมนี่เหรอ
ผมสีขาวเข้าผมก็พี่
ไอ้เหี้ยทำไมมันกดออกยากกันเลยวะ
ทำไมอาการพี่ตาพี่เนียมันดีจังวะ
ดีเหี้ยอะไรเนาะ
รับไม่ได้ รับไม่ได้มันดีเกินไป ที่ไม่ข่าวแต่หน้าไม่ได้ไม่คอดำอยู่
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไอ้แกน
ไอ้โลแกนมันก็ขาวด้วยพี่ดูตรงคอมันดิ
มึงห้องน้ำไหนวะ
ผมห้องน้ำล่าง
ห้องน้ำบน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ก่อนจะล้างอ่ะล้างจานด้วย
โอ้
กินกันแดดเนาะ
มันเย็นจังวะไอ้เหี้ย
นานจังวะ
เฮ้ย
สุดท้ายข้างบนมันต้องมี
ไอ้เหี้ยแล้วน่ะโอ้ยสัตว์เอ้ย กูนึกว่ายาสระผม
ดูพี่สู้ได้
เอาไอ้เหี้ย
เหี้ย นรก เหี้ยยาเราอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เอาไอ้เหี้ย
เหี้ย
Hello, darkness, my old friend.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวันนี้ ผู้ชนะเราก็ไม่ต้องสืบนะ <laughs> ก็เป็นพี่ตันกับพี่เด่นนะครับ ขอขอบคุณเบอร์เกอร์จาก It's Time to Begin มากๆนะครับ อร่อยมากๆ แล้วก็
สั่งได้ที่ไหน
ไม่รู้ ถ้าใครอยากสั่งไปลองกินเองก็สามารถสั่งได้ที่ Lineman แล้วก็ Grab เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ไปไปข้างล่างไปลองดู ตอนนี้ผมขอไปอาบน้ำก่อน
เฮ้ยพี่บอล
ผมไปอาบน้ำบ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคน
ได้นี่ไง นี่ไง
โอ้